โอ้เจ็บโอ้โหเนื้อฉีกเลย
มันอาจสงสัยว่า กำลังมีคนไปหา
เนื้อเจ็บ
จากนั้น
เอาไงเอาไง
ลงมือให้
เอาไง
แกมีเวลา
ฮึบเอาฮึบเอาโหยเก่งเว้ยเอามาเล่นงานขากูอีก โอ้ยไอ้ซับกัดน้องทำไม มันออกจนมันคล่องเลยพี่ผาน
ไม่น้อย
เดี๋ยวเพิ่งเมื่อไรไม่ได้ถ่ายอัดวีโอ ดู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 
หาที่อะไร
ดู อัดวีโออยู่ โอ้ย ทองหยิบ แมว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  มึงชื่อหยิบรอมาลิ แหม แรงวิ่งมาเลย นี่มาหยิบมา อ้าวอีกตัวอีกมึงชื่อหยิบไงให้ซับ